วันนี้ก็เป็นวัน <coughs> วันที่สอง ของการที่เราได้สวดพระอภิธรรมน้อมถวาย เป็น พระราชกุศล แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระราชชนนีพระพันปีหลวงที่พวกเราทั้งหลายทราบแล้วก็ต้อง อนุโมทนากับพวกเรา ก็มีกำหนดสวด เป็นเวลาที่ ท่านพระครูปลัด รองเจ้าวาดประกาศแล้วว่า ในเจ็ดวันแรกนะ เราก็จะบำเพ็ญ พระราชกุศลถวาย จะก็คงจะมีต่อไปนั้น ก็จะแจ้งกันทราบแต่เวลานี้ก็ขอแจ้ง ให้พวกเราได้รับรู้กันทั้งฝ่าย ทั้งพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมทุกคนก็ บอกข่าวกันไป ว่าเรามีโอกาสที่จะสนองคุณ ผู้ที่ให้ คุณแก่พวกเราคงทราบดีคงไม่ต้องอธิบายในพระราชกรณียกิจจริยาวัตรของ สมเด็จพระพันปีหลวง ที่เราปวงชนชาวไทยก็ทราบกันดีอยู่แล้ว เวลานี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่พวกเราสำนึกคุณของท่าน แม้ว่า เราจะอยู่กันมาเป็นเวลานาน แต่ที่เราอยู่กันอย่างสุขว่างสบาย ปราศจาก ภัยทั้งหลาย ในโอกาสต่างๆก็อาศัย พระเดชานุภาพของพระองค์ท่าน ได้ทำหน้าที่ สมกับ พระฉายานามว่า ราชินีนาถแปลว่านาถะ นาถะนาถนั้นก็หมายถึงว่าผู้ สำเร็จคุณต่างๆแทนพระเจ้าแผ่นดินได้ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนกาธิเบศรทรงได้ ราผนวด ก็ได้ มอบภารกิจ ให้แก่พระพันปีหลวงนั้นเป็นผู้ สำเร็จราชการแผ่นดินมาโดยตลอด โดยเฉพาะด้านการศาสนาก็ดีนะเมื่อพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นั้น พระองค์ได้ มีส่วนพระทัยในการศาสนา บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม เราอาจจะทราบและไม่ทราบ และทรงสนพระทัยในการสดับฟังพระธรรมเทศนาต่างๆ ตามอารามต่างๆซึ่ง สมัยนั้น หลวงพ่อเองก็ยังได้อยู่ในพิธีที่ พระองค์ได้เสด็จตับฟังพระธรรมเทศนาอยู่เนืองๆในวันพระใหญ่ๆโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาพระองค์ได้เสด็จไปทุกวัดพระรามหลวง ในปริมณฑลบ้างก็ต้องการฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งครั้งนั้นจะเป็น สองพันห้าร้อย ถ้าจะไม่ผิดก็ สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบ ก็ยังได้มีโอกาส ได้เข้าในร่วมพิธีที่วัดสัมพันธวงศ์ ได้รับนิมนต์ไปเหมือนกันไปอยู่ในท่ามกลางหมู่คณะสงฆ์ ซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จหลวงปู่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ นะ เป็นทิบดีสงฆ์ขนาดนั้นเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้า พระราชินีนาถ นะ หรือพระพันปีของเรานั้นได้ เสด็จฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็ยังมีพระศรัทธา อุปถัมภ์ค้ำชู บรรดาพระสงฆ์ต่างๆโดยเฉพาะโครงการทางภาคใต้ ที่มี เหตุวิกฤตมากมายขณะนั้นสมัยนั้น พระสงฆ์องค์เณรก็อยู่ด้วยความยากลำบาก พระองค์ก็ยัง ถวาย เรียกว่าค่าชดเชยค่าตอบแทนให้พระได้อยู่จำพรรษากันเนี่ย รู้สึกว่าจะรูปละ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม ต่อรูปที่ไปอยู่ภาคใต้ ขาดวิกฤตพระสงฆ์นั้นอยู่ทางแดนใต้นั้นยาก เรียกว่าขาดพระสงฆ์เพราะมีภัยบ้านภัยเมือง พระองค์ก็ให้กำลังใจโดยโครงการของพระองค์ท่านเนี่ย ได้ให้พระได้ไปอยู่จำพรรษาแล้วก็ถวายนิยภัตให้ไม่เดือดไม่ร้อน อย่างนี้เป็นต้นก็เห็นว่า พระมหากษัตริย์เรา แม้แต่เป็นพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าก็ตาม ก็ไม่ได้ทอดทิ้งทุกๆฝ่าย การบ้านการเมืองใดก็ตามก็เห็นว่าคุณของพระองค์ท่านนั้นมากมายที่เราจะบรรยาย เป็นการที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้เสียสละได้มีโอกาสสำนึกคุณของท่าน ก็คงจะไม่ยากเกินวิสัยของพวกเราเพราะนั้นอาตมาพ่อจึงอยาก บอกพวกเราทั้งหลายทุกคนเป็นโอกาสแล้ว เราคงจะไม่ได้แสดงได้ ในทั่วไปในที่ทั้งหลาย เราก็แสดงด้วยใจของเราด้วยความกตัญญู โดยสถานที่วัดนี้ได้จัดกิจกรรมได้โครงการมา ครั้งหนึ่งในพระชนกาธิเบศร เราก็ได้ทำกันมาแล้วถึงร้อยวันถ้าจำไม่ผิด ก็ได้มีการสวดพระธรรมอย่างนี้มาตลอดทุกวันทุกคืน ก็จึงขอบอกพวกเราทั้งหลายนะคนที่ยัง มาแล้วก็โมทนาที่ยังไม่มา ก็ช่วยกันบอกต่อไปนะให้สำนึกในคุณของแผ่นดิน เราอยู่ดีมีสุขทุกวันนี้ นะคงเป็นไปไม่ได้ว่าเราเกิดมาอยู่ได้คนเดียว กำลังของเราคนเดียวนั้นคงจะยากหากไม่มีเสาหลักของแผ่นดิน ประเทศไทยนั้นมีหลักของแผ่นดินก็คือพระเจ้าแผ่นดิน และคู่บารมีของพระเจ้าแผ่นดินก็คือ สมเด็จพระนางเจ้านะ อย่างที่เรากล่าวคือพระพันปีหลวงอย่างนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากไว้ทุกคนนะ ก็มีกันทุกวัน คนวัดนอกวัดก็ดีก็บอกข่าวกันไป เรามีโอกาสแล้วและภาพนี้ก็ไม่ได้อยู่แค่ในกล้องอันนี้ภาพนี้ก็ไม่ได้อยู่แค่วัดนี้ วันนี้หลวงพ่อไปกรุงเทพ พระพวกเรายังยัง รู้เมื่อวานท่านก็ถามว่าอ้าว ที่วัดมีด้วยหรือเออ ผมก็ตกใจเอารู้ได้ยังไง แสดงว่าสื่อ มี นะมีคนที่อาจจะเอาไปเผยแผ่เมื่อวานท่านก็ถาม เมื่อวานมีทำด้วยหรือเออ บอกดีนะหลายที่ยังคิดกันไม่ออกตอนนี้ แต่วัดวิโชตินำไปแล้วเนี่ยวันนี้เข้ากรุงเทพ พระเถระผู้ใหญ่ก็ถามว่าหลายวัดว่าเอ้า ที่วัดวิโชติถวายกุศลมีจัดสวดแล้วหรือ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ชื่นชมว่า คิดได้ นะ บางที่ก็ยังคิดไม่ถึงยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำกัน มีภารกิจแต่วัดวิโชติได้ทำไปแล้ว ก็ได้ฟังอย่างนี้มาก็แสดงว่า หลายๆคนหลายๆท่านที่เขาดูเราอยู่ เราก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ รักษา คุณความดีของเราเนี่ยไปให้ ยาวนานอย่างน้อยก็ชื่นใจในตัวเองว่าทุกคน ทำหน้าที่ดีแล้วในความกตัญญูต่อแผ่นดิน ต่อชาติต่อศาสนาต่อพระมหากษัตริย์ที่มีคุณอันประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นก็ขอฝากเราจงตั้งใจนะมีโอกาส ก็ทำให้ได้ ตลอดรอดฝั่งก็คือมาช่วยกัน มาร่วมกันบอกข่าวกันไป ก็คงจะเป็นอย่างน้อยพระบาทเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันเนี่ย ถ้าทรง ทราบด้วยวิธีใดก็ตามทรงอาจจะมีความ ปิติสุขในพระฤทัยอย่างน้อย ส่วนหนึ่งในพื้นดินในแผ่นดินนี้ ยังมีบุคคลกลุ่มหนึ่งตรงนี้ นะได้แสดงถวายความจงรักภักดี ต่อพระชนนีของท่าน และต่อพระองค์ท่านด้วยได้ด้วยการสร้างกุศล อย่างที่ปรากฏในวันนี้จึงขอฝากไว้ ให้พวกเราทั้งหลายไม่ว่าพระสงฆ์องค์เณรก็ดีนะตลอดถึงญาติโยมก็มาร่วมกันอย่างนี้ทุกวันทุกวันไปมาไม่ได้เป็นคำว่าหน้าที่ แต่แสดงจิตใจให้เห็นโดยแท้จริงจากพวกเราทั้งหลาย ก็ขอฝากไว้เพียงนี้ขอเจริญพร